ของขวัญไปให้เดี๋ยวขอตอนเต้นยารับไป
แล่เที่ย ก็บอกกันมาเดินมาเดินบอกได้หมดเลยเดินตรงนี้
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นเด็กบ้านพี่ค่ะ ไอ้เปิ้ลมาไหมเปิ้ลเดียวอะ ฮะไอ้เปิ้ลมารับรางวัลก่อนค่ะ โอ้ ได้รางวัล มาถึงรับของขวัญเลยนะคะขอบคุณหมอแก้วมากค่ะ ค่ะ ค่ะการแสดงชุดที่หนึ่งของขวัญเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ฮะ อยากอยากฟังหลวงพ่อเราเบี้ยวอีกครั้งเหรอคะเดี๋ยวให้เขาพักรับประทานอาหารสักครู่ การแสดงชุดที่สองพร้อมไหมคะ พร้อมพร้อม เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะให้สามีมาดูที่ดีๆค่ะเดี๋ยวไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวให้คนอื่นก็ดูก่อนไม่ใช่นะคะไอ้ที่จริงๆแล้วสามีเราเต้นกันดูทุกคืนแล้วไม่ใช่ไหมคะไม่ใช่ อะค่ะเป็นการแสดงชุดที่สองนะคะเป็นของเภสัชของแลบแล้วก็ของเอ็กซเรย์นะคะซึ่งเป็นการแสดงที่ต้องบอกว่าสมาชิกแต่งตัวได้มาอย่างสวยงามมากเลยนะคะ ขอขอเรียนเชิญค่ะเภสัชนะคะแลบแล้วก็เอ็กซเรย์เป็นการแสดงชุดที่สองนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับสมาชิกหน่อยค่ะ
อันนี้ไม่นัก ไม่ทันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวก็เปิดดูกูเรียกเขาก่อนเลย น้ำไม่ได้เขาก่อนนี้แหละ
ไม่แต่งแม่ก่อนนะ
ได้ได้เพลงยาวยันเนาะเพลง
เฮ้ยใครอ่ะ ก็ตบดูตรงนี้แล้วตุ้ยมาเร็วถึงปากเลย
วันนี้ได้ข่าวว่าหมอน้ำลาเลยผมหาตั้งนานในหมอน้ำอยู่ไหน นะครับก็เลยนะตัวเดี๋ยวผมจะมาช่วยเป็นพิธีกรในงานนี้อีกคนนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับ แล้ว ในหมอน้ำวันนี้หมอน้ำอ่ะ หาตั้งนานจำไม่ได้เลยนะครับ
คือคือจากการที่สังเกตยืนนี่เราตัวเล็กกว่าเพื่อนใช่ไหมคะพี่ รู้รู้สึกว่าตัวที่ยืนนี่ใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะคะ
แกแกยกไปแกยกไป
อ่าประทับใจไหมคะกับชุดนี้เหล็กกลางผสมทองแดงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นการที่หนึ่งพี่นี่นะครับพอดีเนี่ยมีเสียง request กันมาว่าโรงพยาบาลเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ว่าเป็นขนาดเล็กแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ใหม่นะครับที่เพิ่งย้ายเพิ่งเข้ามาปฏิบัติงานเดี๋ยวเราอยากให้อยากทำความรู้จักแบบเป็นทางการกันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วขอเชิญน้องทรายนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรุจีริบุตรนะคะ ชื่อเล่นชื่อทรายนะคะ ทำงานที่ห้องแลบโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
สั้นจริงๆครับ
น้องน้องมีเสียง request ไปหลังมีแควนแล้วไหม
ไก่ท่ามครับพี่แฟนจะไม่ไก่ท่ามเหรอไก่ถามเหรอ
มีมี มีแควนแล้วไหมแต่ว่าส่วนใหญ่วัยของเรานะจ๊ะนะคะจะเป็นวัยเจริญพันธุ์เพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาจะมีงานก็เลยถามก่อนว่ามีแควนแล้วไหมคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คนนี้ชื่ออะไรครับผมจำไม่ได้เลยพี่
พี่เล็ก
วันนี้พี่เล็กเหรอครับ นี่เหรอพี่เล็กเหรอ ทำไมมาทำงานกันแต่อย่างนี้ ผมนั่งดูครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้ว่า เขาอยู่ว่าหมายไม่เลย นะครับตกลงพี่เล็กของเรานะครับเป็นห้องยานะครับแล้วก็เราขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ หิวแล้วสงสัยว่าไม่กล้า น้องแนนบอกว่าไม่กล้ากิน
ไม่ไม่ใช่
กินแล้วเดี๋ยวเต้นเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวของขวัญเขาบอกว่าเสียง request บอกว่าเต้นดีมากพี่เล็กเรียนเชิญอีกรอบค่ะได้ไหมคะ เรียนเชิญอีกรอบค่ะ อะไรนะคะ เอาเอาเอาหรือว่าให้พักก่อนให้พักก่อนแล้วเดี๋ยวมาเต้นใหม่แล้วนะตอนเดี๋ยวนะโอเค
งานงานหน้ารับรับงานไหมครับนี่รับงานนอกไหมครับ รับรับงานข้างนอกไหมครับ นะครับ นะครับสำหรับอาหารของเราก็ยังมีเหลือนะครับเป็นกระดูกไก่นะครับด้านหน้ายังมีนะครับแกงไก่นะครับถ้าใครหิวเดี๋ยวมีอีกรอบนึงให้กระดูกมีนะครับแล้วก็กระดูกไก่นะครับ
ค่ะต่อไปขอเชิญหมอกล้องนะคะรบกวนกินเสร็จยัง มาหยิบของขวัญให้ก่อน
เอ่อ
เรียนเชิญหมอกล้องเดี๋ยวก่อนมาหยิบของขวัญให้ก่อน ห้าชิ้นก่อนไหมคะพี่ตอง ค่ะสักห้าชิ้น
หมอกล้องแกไม่รู้แกนะครับตอนนี้แขนแกพิการไปข้างแล้ว ผมถามหมอเป็นอะไรครับหมอบอกว่าผมเล่นท่ายากเยอะครับของแกท่ายาก
ใช้ใช้งานหนักนะใช้งานหนัก
แกไปฝืนท่ายากมา
ของขวัญห้าชิ้นนะคะ
ใครใครคือผู้โชคร้ายที่ได้ชิ้นเล็กนะครับ อันนี้ไม่ใช่ผู้โชคดีครับ
พี่พี่จอมจากกระบวนการขวัญก่อนนะคะของเราไม่มีการแบบว่าอะไรนะคะมีนอกมีในนะคะคนแรกเราต้องมีการ
นะครับรายรายชื่อผู้โชคร้ายที่ได้กล่องเล็กนะครับ เอาโชคดีเหรอครับ ผมรู้ว่าทุกคนไม่ไม่ค่อยอยากได้ยินชื่อตัวเองอยู่ตอนนี้ ผมรู้ผมรู้เพราะผมก็คิดอย่างนั้น
จริงๆต้องบอกว่าเราเป็นคนโชคดีในบรรดาที่หลายคนที่ไม่ได้ออกมาใช่ไหมคะเราจะบอกว่าเราโชคดีค่ะ
นะครับคุณวรรณาพิทักษ์ครับ
เชิญค่ะ
ป้านาเราดีเอง ของแกได้สองชิ้นนะแต่ว่าแพ็คคู่ นะครับชิ้นต่อไปครับ เหมือนจะมากชิ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับพลัดแล้วครับตอนนี้พลัดแล้วครับ นะครับคนต่อไปนะครับ คนนี้กำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ คุณจริยาอยู่ครับจริยาเอียดทองใส อ๋อ จำจำจำผิดจำผิดน้อง
ไม่ใช่มันเป็นลางดีไหมเดี๋ยวปีหน้าพี่น้องได้มาที่บ้านพี่เรา
พี่อวยพรพี่อวยพร จริยาครับจริยาเอียดทองใสครับ ไม่พี่จำผิด พอดีพี่เพิ่งมาน้องแหมนางสาวไทยยังประกาศผิดเลย
ประกาศ
นางงามจักรวาลยังประกาศผิดเลย
สามชั้นจะน้องใหญ่กว่านี้นะคะไอ้ไอ้นี่ไอ้
พี่พี่จองว่าจองไปใส่กิฟต์ที่ห้องเลยครับ คนต่อไปนะครับ คนนี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ของ อี อาร์ นะครับ เอ่อไม่อยู่ออกแกยูวีนะครับเดี๋ยวให้น้องมารับแทนนะครับของพี่ติ๊กครับพี่รัญญาเตรียมเทพครับ อ่าพี่ติ๊กนะครับต้องดูไว้ครับเดี๋ยวผมประกาศผิดอีกครับ เดี๋ยวเหมือนฟิลิปปินส์อีก
ค่ะคนต่อไปนะคะเป็นคนที่สวยนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเขาสวยอะค่ะวันนี้ปกติเขาก็สวยอยู่แล้วอะค่ะเขาเขาทำงานเพิ่งลงมาจากเวทีเมื่อกี้เดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะคะน้องแนนเชิญค่ะน้องกติกานะคะ
นะครับ
ได้รางวัลค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใส่กล่องนะครับนี่อะไรเดี๋ยวให้เพื่อนๆกินกัน
อันนี้คนต่อไปนะคะอยู่แถวนี้ไหมวะ เอ่อเป็นคนที่มีอักษรตัวหลังกับสุดท้ายเลยค่ะรองจากฮอนกฮูกตัวอะไรคะออ่างค่ะ อยู่แถวนี้ไหมคะมีใครออ่างบ้างคะ อุบลรัตน์ค่ะอุบลรัตน์ อุบลรัตน์ โอ พี ดี คือกะมางานนี้กะเหมานะคะ
ปีแรกของเราเองครับ
กะเหมากะเหมารางวัลนะคะ โอเคขอบคุณหมอก้องมากค่ะ
นะครับขอบคุณหมอครับเดี๋ยวเราจะใช้บริการท่านเรื่อยๆครับ
ปีใหม่ก่อนอวยพรปีใหม่
ก็ Merry Christmas แล้วก็สุขสมหวังปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ สุขมีคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนานะครับโชคดีครับ
เป็นคำที่บอกปีใหม่ได้สั้นกระชับมากนะคะ ค่ะโอกาสนี้นะคะก็ท่านผู้อำนวยการนะคะก็เดินทางมาถึงประรำพิธีงานของเราแล้วนะคะก็ เดี๋ยวอีกสักครู่ขอเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะกล่าว
นะครับตอนนี้ข้างนอกก็อื้ออึงกันมากแล้วนะครับเพราะว่ามีท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็นักแสดงครับตอนนี้นักแสดงกำลังเปลี่ยนผ้านะครับผู้ชายที่นั่งด้านหลังนะครับถ้าอยากเป็นของดีต้องมานั่งข้างหน้านะครับเพราะห้องนู้นก็เปลี่ยนผ้ากันอยู่ครับ โอ้พี่ชายหลานตาดีกว่าเลยนะครับ
รู้สึกว่าวันนี้บรรยากาศของเราจะคึกคืนนะคะทุกคนมีแต่รอยยิ้มนะคะใกล้จะถึงปีใหม่แล้วคือที่ยิ้มนี่ไม่ใช่ยิ้มทำไมนะคะเพราะว่ายิ้มก็ปีใหม่จะได้อยู่เองเลยใช่ไหมคะ
นะครับยิ้มยิ้มยิ้มท่านได้
เดี๋ยวเชิญค่ะมาใหม่นะคะพี่โอพี่สาวค่ะ นั่งรับประทานอาหารเลย
เดี๋ยวยังมีแสดงการแสดงงานมาอีกหลายชุดนะครับตอนนี้ก็ขอก็เดินทางไปถึงเราเราจัดเตรียมทางก่อนเลย เออไม่ทราบว่ามีใครเป็นนักร้องมาก่อนบ้างไหมครับที่นี่
ของพี่สาวมา request มาอยู่ไหน
อ่านะครับระหว่างรอพิธีการนิดหนึ่งเราอาจจะ เน้นบันเทิง มีคาราโอเกะใช่ไหมครับ อ๋อท่านผู้อำนวยการเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ขอเชิญนะครับพี่พี่พูนครับพี่เชิญนะครับ พี่พี่จากคณะรพสตนะครับ
ค่ะโอกาสนี้นะคะเนื่องในวันที่เราเรียกว่าเรามาปาร์ตี้เล็กๆกันในหน่วยงานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะซึ่งก็เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีของพวกเรานะคะแล้วก็เนื่องในใกล้กับวันโอกาสของวันขึ้นปีใหม่แล้วก็วันคริสต์มาสนะคะก็ขอเรียนเชิญโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะกล่าวให้โอวาทแล้วก็ มอบสิ่งดีๆให้กับพวกเราในวันขึ้นปีใหม่ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ สวัสดีนะครับ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะครับกับทุกคนนะครับ ทั้งทีมงานจากสสอนะครับ ทีมงานจากรพสตทุกแห่งแล้วก็เจ้าหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ก็ รู้สึกสดชื่นนะครับนะแล้วก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับกับปีใหม่ ปีที่ผ่านมานะครับพวกเราทุกคนก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ จนประสบความสำเร็จหลายอย่างนะครับ ที่ เยอะที่สุดก็คือเรื่องของ การผ่าน เอช เอ นะครับ เราก็ได้ทุ่มเทกำลังใจกำลังกายนะครับ จนสำเร็จนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ช่วยกัน นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ ปีใหม่ด้วยแล้วก็ ถือเป็นการเลี้ยงขอบคุณนะครับ พวกเราอย่างเป็นทางการที่เหน็ดเหนื่อยกันมานะครับ แต่ว่า พันธกิจนะครับ หรือว่าเป้าหมายหลักสำคัญของเราในปี ห้าเก้าเนี่ยนะครับนะ งานนี้เป็นงานเลี้ยงเล็กๆก่อนนะครับ แต่เรา มีเป้าหมายว่า เราจะไปเที่ยวกันนะ สักครั้งหนึ่งนะครับนะเพื่อ เพื่อฉลองความสำเร็จของเรานะครับ ทั้งนะครับทั้งโรงพยาบาลนะครับสสอและก็รพสตนะครับ เราจะไปเที่ยวจะไปทำ โอ ดี กันนอกสถานที่ สักครั้งให้ได้นะครับในปีหน้านะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดยังไงก็ได้สมปรารถนานะครับ ตลอดปี ห้าเก้า นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็จบลงไปสำหรับประวัติของท่านผู้อำนวยการนะครับเดี๋ยวท่านผู้อำนวยการก็จะได้พักรับประทานอาหารเที่ยง ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ขั้นรายการด้วยนะครับ หัวหน้าฝ่าย อ๋อเดี๋ยวมีการแสดงนะครับเป็นการแสดงนั้นผู้อำนวยการจะได้นั่งชมด้วยนะครับตอนนี้เป็นของของใครนะครับพี่มี
ของเราค่ะ
ของฝ่ายการนะครับ
ค่ะการแสดงชุดต่อไปนะคะเรามีการเตรียมตัวซ้อมมาตั้งแต่ เสียงเสียงเสียง สวัสดีค่ะ ค่ะระหว่างระหว่างที่นั่งรอนะคะไม่ทราบว่าการแสดงชุดที่สองนี่หายเหนื่อยยังคะมีเสียง request บอกว่าหลังจากที่ท่านประทับใจท่านผู้เรียนจริงๆแล้วชุดที่หนึ่งก็ก็ก็โอเคนะคะแต่ว่าขอเชิญชุดที่สองนะคะที่จะมาแสดงอีกครั้งหนึ่งนะคะเรียกน้ำย่อยให้กับท่านผู้อำนวยการนะคะขอขอได้เชิญค่ะชุดที่สองค่ะของกลุ่มงานเภสัชแลบแล้วก็เอ็กซเรย์นะคะขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พอดีท่านได้เข้ารอบนะครับเมื่อกี้ก็เลยต้องแสดงอีกทีครับเมื่อกี้แสดงเก่งนะครับได้เข้ารอบครับ แสดงต่อหน้าท่านประธานครับ นะครับตอนนี้การแสดงชุดที่สองนะครับอีกอีกรอบนะครับ เอาขอเสียงต้อนรับหน่อยครับขอเสียงต้อนรับหน่อยครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับ มีเพลงร้อยเพลงห้าสิบก็ได้นะครับ
ไอ้นี่ฝากไว้ก่อนก็ได้ค่ะแบงค์ร้อย เพิ่มเป็นแบงค์พันได้ไหมจากแบงค์ร้อยเมื่อกี้ ไอ้นี่เราพูดกันหลังไมค์ค่ะน้องเชิญก่อน พอดีว่าเป็นเป็นภาพที่แบบว่า
พี่เดินมายังครับพี่เดินครับ พี่เดินเชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนเดี๋ยวมาชมการแสดงก่อนครับ เชิญนั่งในครับพี่
เดี๋ยว
พี่ชายผมเองผมแซวได้
ไม่ใช่ค่ะ
แกเป็นแกเป็นพี่ชายผมเองผมแซวได้ดูการแสดงก่อนพี่
เดี๋ยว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  ขอขอนิดหนึ่งเมื่อเมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีนะคะเดี๋ยวว่าจะรอสามีมาค่ะตอนนี้สามีมาแล้วก็เลยจะเต้นให้ดูอีกครั้งนึงนะคะขอเชิญค่ะกำนันเภสัชนะคะ
ฝ่ายฝ่ายซาวพร้อมไหมครับซาว engineer พร้อมนะครับ ก็เชิญก็ก็เชิญมอบพวงมาลัยได้เลยนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวจะเหมือนเราวงเวียนชกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล็ก
เดี๋ยวจะได้เต้นคู่ครับ
พี่เล็กที่มีคนจองไปแล้วนะคะแกเรียกมาจากบ้านค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไปเลย
มีมีเรื่องมาที่กองกันเรื่องก็ไม่ได้ พี่พี่พี่ไม่มีสิทธิ์เลือกครับ
จองจองมาจากบ้านแล้วถึงมาค่ะพี่ขา
ไม่ไม่แกแกจำไม่ได้ผมรู้ แกจำไม่ได้
หอมด้วยเสียงว่าหอมด้วย หอม หอมด้วยเหรอ
ปีปีเรื่องแล้วว่าจะเอามาช่องปีแล้วนะ
คือแกจองมาจากบ้านนะคะก่อนที่จะขึ้นเวทีแกบอกแล้วว่ารอสามีมาเต้นตอนนี้ก็สมใจกัน ค่ะเป็นการแสดงของกลุ่มของเภสัชแลบแล้วก็เอ็กซเรย์นะคะซึ่งก็คงจะประทับใจพวกเราทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ค่ะโอกาสนี้เดี๋ยวนะคะคุณเอมจะรอเอาของขวัญไม่ใช่เหรอ